ดีค่ะ งานดีๆ เกรดดี เกรดพรีเมียมพร้อมป้ายนะคะ เป็นตุ๊กตางานมุ้งมิ้ง มีหลายตัวมากเลยค่ะ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าราคาป้ายนะคะ เช่นราคาป้าย ตัวไหนดี ราคาป้าย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ก็เอาไปเลยตัวละตัวละ แปดสิบบาท ราคาป้าย สองร้อย ก็เอาไปเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ว่ากันไปนะคะ มีหลายหลายตัวมาก น่ารัก น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ดูดิคะ สนใจตัวไหนก็แจ้งมาเป็นรายตัวได้เลยนะคะ อยากดูรูปเพิ่ม นี่ค่ะ นี่ น่ารัก เป็นงานแบรนด์นะคะ ได้ในราคาถูกเยอะมาก มีหลาย มีหลายตัว น่ารัก น่ารักเต็มเลยค่ะ ไป นี่เป็นกระเป๋าดินสอ เป็นพิกาจู เป็นงานมุ้งมิ้ง น่ารัก เยอะมาก นี่ค่ะ อืม น่ารัก มีแต่ตัวน่ารัก น่ารัก เห็นไหมคะ เอาเป็นว่าไม่ ไม่ว่าตัวไหนไม่เกิน สองร้อย บาทค่ะ มีป้ายพร้อมทุกอย่างไม่เกิน สองร้อย ถ้าแพงแพงมากก็นิดหน่อย ไม่แพง ไม่ ไม่เกิน สองร้อย อะนะคะ ของเกรดป้ายงาน งานดี นี่ค่ะ มีเยอะมาก มีหลายแบบ สนใจตัวไหนเป็นพิเศษ แคปหน้าจอแล้วก็มาถามได้เลยนะคะ เป็นตุ๊กตาสะสมไว้ งานมุ้งมิ้งสำหรับสาวๆ น่ารักน่ารัก ห้อยพวงกุญแจ ห้อยกุญแจรถ โน่นนี่นั่น งานเก๋ๆ มีอย่างละตัวนะคะ ไม่ซ้ำ ทุกๆตัวไม่ซ้ำนะคะ บางอย่างก็แพ็คใส่ถุงไว้กลัวฝุ่นเกาะเนี่ยค่ะ เห็นปะคะ ก็จะมีป้ายทุกอย่าง น่ารักมุ้งมิ้ง นี่น่ารักมากตัวนี้น่ารัก มีป้ายเห็นไหมคะ ทุกอย่างงานไฮโซนะคะ ไม่ใช่ของไก่กานะคะ ของดีมีราคานะคะ ซึ่งก็เอามาแบ่งปันเนาะ เรามีเยอะมาก ไม่รู้จะเก็บยังไงหวัดไหว ไม่มีที่เก็บละ ระบายไป ก็ว่ากันไป น่ารัก เห็นไหมคะ ก็ติดตามได้ทาง YouTube ได้เลยนะคะ ของช่องสหพระเครื่อง อันนี้เป็นงานของตัวเองเอามาแบ่งปัน เพราะว่าเก็บสะสมไว้ นี่ช่องสหพระเครื่องนะคะ ตุ๊กตาไฮโซราคาถูก ให้น้องๆ หนูๆ ที่บางทีมันแพงเกินในห้าง ก็มาซื้อของข้างนอกห้างแล้วกันเนาะ ไม่แพงมากเห็นไหมคะ น่ารัก งานมุ้งมิ้งเก๋ๆ น่ารักมาก ดูดิ พร้อมป้ายไฮโซปะ นี่นี่นี่ เก๋มาก น้องหมาน่ารักไปปะ น่ารักเวอร์ น่ารักจุง นี่น่ารักตัวเนี้ยน่ารักมากเลย เห็นปะคะ พร้อมป้าย นี่น่ารัก น่ารัก มีแต่ตัวน่ารัก ถ้าสนใจติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สอง สาม นะคะ นุ้ยรับสายเอง แจ้งมาได้เลย ตุ๊กตางานป้ายมุ้งมิ้งมาก คืองานแบรนด์เนมไม่รู้ไม่รู้พูดถูกไหม เป็นของมียี่ห้อค่ะ มันไม่ใช่งานก๊อปนะ เป็นของมียี่ห้อ แต่ว่าไม่ได้ขายในห้างแค่นั้นเอง สนใจตัวไหนก็ทักมานะคะ นุ้ยขายตัวหนึ่งไม่เกินสองร้อย บางตัวสี่ร้อยนุ้ยก็เอาไปเลย ร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ อะไรก็ว่าไปแล้วแต่เคสเนาะ แต่ว่าใหม่ทุกตัวนะคะ ยังไม่เคยใช้เลย เป็นของสะสมเก็บไว้ นี่ สนใจตัวไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สอง สาม บ๊ายบายจ้า